สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้นะครับและในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงตัวของเรื่องจานรักสาวนักชิมนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทาง DEX เขาก็ได้ประกาศเกี่ยวกับตัวของ Special Box Limited นะครับผมมาให้เราได้ทราบกันแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับ โดยครั้งนี้นะครับผมทาง DEX จะออกทีเดียวจนจบเลยนะครับผมนะหลายๆคนก็อาจจะกลัวว่าแบบเฮ้ย DEX จะดองหรือเปล่าอย่างนี้นะครับผมนะก็คือไม่ดองฮะออกทีเดียวจบเลย นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูตัวของ Special Box Limited กันบ้างนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับผมโดยหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวของหนังสือ เล่ม 1-3 นะครับผมนะก็คือ ตั้งแต่เล่มแรกจนถึงเล่มจบนะครับผมและก็ตัวของบล็อกสะสม นะครับ ประมาณ1กล่องนะครับผม ก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะขายอยู่ในราคา 390 บาทนะครับ ก็ทีนี้เราจะมาคิดราคากันนะครับว่า บล็อกเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเล่มหนึ่งตกเล่มละ 95 บาทนะครับผมก็ 95 คูณ 3 เข้าไป ลบกับ 390 นะครับผมก็จะเหลืออยู่ที่ 105 บาทนะครับผมนะให้พูดสรุปได้ง่ายก็คือเรื่องนี้เล่มหนึ่งตกเล่มละ 95 บาทนะครับผมมี 3 เล่ม แล้วก็ตัวของบล็อกเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ 105 บาทนะครับผม นะ ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมก็เคยพูดถึงไปแล้วสักหน่อยหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมเอามาพูดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับตัวเรื่องนะครับผมก็จะเล่าไปที่ตัวของตัวละครเอกหลัก2คนนะครับผมคนนี้2คนนี้นะครับผมนั่นคือตัวของโมโมเนี่ยโมโมก็คือคนนี้นะครับผมแล้วก็ตัวของยูสุคนนี้นะครับผมซึ่งทั้งคู่นั้นเนี่ยเป็นนักศึกษามหาลัยนะผมที่ชื่นชอบในเรื่องของการกินมากๆนะผมพวกเธอนั้นเนี่ยมักจะชวนไปกินข้าวด้วยกันกันอยู่ตลอดนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นเนื้อหาหลักๆของเรื่องนี้ นะครับสำหรับตัวเรื่องนี้นะครับผมมันก็ออกโดยทางแบบ แนว feel good นะครับผมนะคือเรื่องไหนมีอาหารเข้ามาเกี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้กันซะส่วนใหญ่นะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่แบบอ่านได้เพลินๆนะก็คือมันไม่ได้สนุก peak อะไรครับผมแต่ว่ามันอ่านได้เรื่อยฮะสำหรับเรื่องนี้ นะผมนะรู้สึกสนุกไปกับ การกินของตัวละครเอกทั้งคู่นะครับผมที่กินโคตรเยอะนะครับผมและพวกเธอนั้นเนี่ยก็จะ หาของกินใหม่ มา ให้เราได้อ่านกันเรื่อยๆอ่ะก็คืออย่างวันนี้พวกเธอกินราเมงพรุ่งนี้เธอไปกิน ทงคัตสึอะไรพวกเนี้ยก็คือจะเปลี่ยนของกินใหม่ไปเรื่อยๆนะผมนะซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยซ้ำซากในเรื่องของของกินนะครับ นะก็พูดสรุปง่ายๆเลยครับผมเรื่องนี้อ่านแล้วฟีลกู๊ดรู้สึกดีนะครับผมอ่านได้เพลินๆนะซึ่ง ผมก็ได้ลองไปถามทาง DEX แล้วแหละว่าหลังจากปิด pre ไปเนี่ย หนังสือจะจัดส่งช่วงไหนนะครับผมนะซึ่งทาง DEX เนี่ยก็บอกว่าจะถ้าหากว่าการผลิตนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็จะส่งในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีระบุตรงนี้ด้วยนะฮะ <laughs> แต่ผมไปถามทางฝั่ง Twitter มาก่อนแล้วนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวิดีโอตัวนี้ที่ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบสั้นๆนะครับผมนะก็เรื่องนี้ก็เปิดให้พรีออเดอร์ตอนนี้นะครับผมจนถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะครับผมและถ้าหากว่าการผลิตไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมก็จะส่งในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมของปีนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจ แนวยูริกับอาหารนะครับผมนะก็ไปจองกันได้นะครับผมนะ ส่วนเรื่องของบล็อกนี้นะครับผมจะมีขายแยกไหมถ้าหากว่าไม่ได้สั่งนะครับผม ก็คือทาง DEX ก็เนี่ยเขาได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าไม่มีนะครับผมนะถ้าหากว่าใครที่อยากจะได้ box set กับเล่มนะผมต้องสั่งอย่างเดียวนะครับผมนะก็คือถ้าหากว่าคุณแบบไปหาซื้อตามหน้าร้านไอ้พวกนี้นะครับผมจะไม่มีกล่องนะครับผมนะจะมีแค่เล่มให้คุณซื้ออย่างเดียวนะครับโอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะครับผม มาที่ว่าแน่ยังต้องแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม